หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำเตือนบ่อยๆว่าห้ามกินหวานมากเกินไป เพราะจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่า แม้จะทานอาหารไม่หวานก็มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้ เพราะอาหารบางประเภท เช่นแป้ง ข้าว อาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตต่างๆ ถ้าบริโภคมากเกินไป ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้เช่นกัน ในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้มาให้ความรู้กับเราครับว่าโรคเบาหวานคืออะไร ปัจจัยที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานมีอะไรบ้าง และในปัจจุบันการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยยากินไม่ใช่ยาฉีด สามารถทำได้อย่างไรบ้างครับ
เบาหวานก็คือภาวะที่น้ำตาลสูงในเลือดนะครับ เกิดจากการที่ร่างกายมีฮอร์โมนอินซูลินที่ไม่เพียงพอ หรือภาวะที่ร่างกายมีความดื้ออินซูลินนะครับ จะมีประเภทใหญ่ๆอยู่ 2 ประเภทสำหรับเบาหวานประเภทที่ 1 อันนี้จะพบในคนที่อายุน้อยเกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เลย จะพบอยู่ประมาณ 10% ในเมืองไทยนะครับสำหรับเบาหวานประเภทที่ 2 จะเกิดจากฮอร์โมนอินซูลินผลิตที่ตับอ่อนอย่างไม่เพียงพอนะครับแล้วก็เกิดจากการดื้ออินซูลินนะครับมักจะพบในคนอายุมากกว่า น้ำหนักเยอะมากๆพุงใหญ่มากๆเนี่ยพบประมาณ 85-90% สาเหตุของเบาหวานเกิดจาก 1. กรรมพันธุ์นะครับการที่คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานก็มีความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นมากขึ้นนะครับ 2 ก็คือความอ้วนนี่แหละครับโดยเฉพาะการอ้วนลงพุง สาเหตุอื่นๆก็เช่นอายุที่มากขึ้นก็ทำให้เป็นเบาหวานมากขึ้น เนื่องจากตับอ่อนเสื่อมลง โรคไขมัน โรคความดัน ซึ่งโรคพวกนี้ก็จะพบร่วมกับเบาหวานนะครับอาการของเบาหวาน เช่น ปัสสาวะบ่อยกลางคืน กินน้ำเยอะ หิวเยอะ ถ้าเป็นรุนแรงอาจจะมีน้ำหนักลดได้นะครับ บางคนเนี่ยลดถึง 5-10 กิโลใน 1 เดือนเลยก็มี ในบางคนอาจจะเกิดรอยดำบริเวณคอหรือบริเวณรักแร้นะครับ ซึ่งภาวะเนี่ยเรียกว่า acanthosis nigricans ข้อแทรกซ้อนของเบาหวานนะครับ การที่น้ำตาลสูงในเลือดนานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสื่อมของเส้นเลือดที่อวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดขนาดเล็กหรือเส้นเลือดขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างเส้นเลือดขนาดใหญ่ก่อนนะครับ เช่น ที่สมองทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอ่อนแรงครึ่งซีกปากเบี้ยว ชาครึ่งซีกหัวใจก็ทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือด เจ็บหน้าอก เกิดหัวใจวาย มีน้ำท่วมปอดได้ ที่ขาก็ทำให้เกิดปวดขาเวลาเดินนานๆ หรือเส้นเลือดอุดตันนะครับ เป็นแผลง่ายสำหรับเส้นเลือดขนาดเล็กเริ่มตั้งแต่ตานะครับ เส้นเลือดที่ตาก็ทำให้เกิดมีเห็นภาพไม่ชัด ที่ไตก็ทำให้เกิดปัสสาวะเป็นฟอง มีขาบวม นอกจากนี้ก็จะมีระบบประสาทที่หล่อเลี้ยงด้วยเส้นเลือดขนาดเล็กทำให้มีชาปลายมือปลายเท้า ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากเบาหวานได้นะครับที่คุมไม่ดี เราก็จะมีการตรวจหลายวิธีนะครับ การตรวจที่นิยมที่สุดก็คือการตรวจเลือด โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ของเราจะตรวจเลือดหลังจากอดอาหาร 8 ชั่วโมงนะฮะน้ำตาลที่มากกว่าหรือเท่ากับ 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะฮะจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดไม่ได้อดอาหารมาตรวจ แต่เจาะน้ำตาลเวลาไหนก็ตามที่มากกว่าหรือเท่ากับ 200 ร่วมกับมีอาการปัสสาวะบ่อยกลางคืน มีน้ำหนักลดก็จะวินิจฉัยเบาหวานได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีวิธีอื่น เช่นการกลืนน้ำตาล 75 กรัมนะครับ แล้วก็มีการตรวจฮีโมโกลบิน A1C หรือน้ำตาลสะสมนะฮะเบาหวานเกิดจากภาวะที่ร่างกายมีอินซูลินไม่เพียงพอ หรือภาวะที่มีความดื้ออินซูลินนะครับยาที่จะมาใช้เนี่ยก็คือยาที่ช่วยเรื่องกลไกพวกนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าขาดอินซูลินทำไมไม่ให้อินซูลินไปเลยนะครับต้องเรียนว่าอินซูลินเป็นโปรตีนนะครับไม่สามารถจะทานได้เมื่อสกัดทานเนี่ยก็จะโดนน้ำย่อยย่อยไปนะครับยากินสำหรับโรคเบาหวานนะครับประเภทที่ 1 ก็เป็นกลุ่มที่ชื่อว่าพวกซัลโฟนิลยูเรียนะครับก็จะมีหน้าที่กระตุ้นตับอ่อนให้ผลิตอินซูลิน กลุ่มที่ 2 คือกลุ่ม glinide คือกระตุ้นตับอ่อนให้ผลิตอินซูลินเช่นกัน แต่จะออกฤทธิ์สั้นกว่านะครับช่วยคุมน้ำตาลหลังอาหารได้ดีนะครับกลุ่มที่ 3 คือกลุ่ม biguanide หรือที่เรารู้จักกันก็คือกลุ่มเมทฟอร์มินนะครับช่วยให้ตับเราผลิตน้ำตาลน้อยลง และช่วยให้ลดความดื้อต่ออินซูลินนะครับทำให้อินซูลินในร่างกายที่ผลิตออกมาเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับกลุ่มนี้บางทีก็จะช่วยให้ทานข้าวได้น้อยลงมีลดน้ำหนักเล็กน้อยนะครับกลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่ม alpha glucosidase inhibitor นะฮะกลุ่มนี้คือช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตช่วยให้น้ำตาลหลังอาหารน้อยลง กลุ่มที่5นะกลุ่ม thiazolidinedione นะฮะช่วยลดความดื้ออินซูลินนะฮะกลุ่มสุดท้ายจะมีราคาค่อนข้างสูง เช่นกลุ่ม DPP-4 inhibitor หรือกลุ่ม SGLT2 inhibitor นะครับกลุ่มนี้ก็ยังใช้ไม่แพร่หลายมากนักลดน้ำตาลได้เล็กน้อยและยังมีราคาสูงอยู่นะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าได้ยาทานแล้วจำเป็นต้องฉีดยาหรือเปล่านะครับบางทีอาจจะใช้ควบคู่กันไปทั้งยากินและยาฉีดอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแพทย์แต่ละท่านนะครับวิธีการดูแลตัวเองของผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องทานยาตามที่หมอจ่ายทุกครั้งนะครับข้อ 2 ก็คือเรื่องอาหารครับสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับของการดูแลเบาหวานเลยนะครับอาหารที่ต้องห้ามเลยก็คือน้ำหวานของหวานนี่รวมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอศครีมเค้กเบเกอรี่ขนมไทย 3 ก็คือผลไม้ที่ทานได้ก็จะมีฝรั่งแอปเปิลชมพู่แล้วก็แก้วมังกรข้อ 4 ก็คือพยายามทาน complex carbohydrate หรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกลุ่มนี้จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้น้ำตาลขึ้นสูงไม่เร็วเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตสุดท้ายนี้ก็คือการออกกำลังกายการออกกำลังกายช่วยให้กล้ามเนื้อเรานำน้ำตาลไปใช้ได้ดีขึ้นช่วยลดน้ำหนักอย่างที่กล่าวไปตอนแรกว่าน้ำหนักที่เยอะพุงที่ใหญ่เนี่ยที่เกิดเบาหวานได้เพราะว่าเรามีภาวะดื้ออินซูลินทำให้อินซูลินที่หลั่งมาจากตับอ่อนเนี่ยทำงานไม่เพียงพอการป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยเป็นโรคเบาหวานท่านที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานนะครับเช่นมีครอบครัวเป็นเบาหวานต้องไปตรวจเลือดถ้าอายุ 30 ถึง 35 ก็น่าจะต้องตรวจเลือดเพื่อเช็คเบาหวานทุกปีนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความเสี่ยงอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 35 ก็น่าจะไปตรวจเลือดเพื่อเช็คเบาหวานทุกปีนะครับการที่ตรวจเจออย่างรวดเร็วก็ทำให้รักษาอย่างรวดเร็วบางท่านที่คุมอาหารคุมพฤติกรรมได้ดีตั้งแต่แรกก็ทำให้ไม่ต้องใช้ยาก็ได้นะครับข้อ 2 คือรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับวิธีจะดูว่าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติ คือดูที่ดัชนีมวลกายนะครับดัชนีมวลกายก็คือน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะครับหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองค่าเนี่ยไม่ควรจะเกิน 23 นะครับในคนเอเชีย ถ้าน้ำหนักเกินเกณฑ์ก็จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้นนะครับควรจะคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 3 ก็คือการคุมอาหารและออกกำลังกาย อาหารก็พยายามเลี่ยงอาหารหวานนะครับน้ำหวานของหวานผลไม้หวาน แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายอย่างถูกต้องควรจะออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น การเดินเร็วๆการวิ่งเหยาะๆเต้นแอโรบิกคือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยวันละ 30 นาที ควรจะนับให้ได้ 150 นาทีต่อสัปดาห์จะช่วยให้น้ำหนักสมดุลนะครับช่วยป้องกันเบาหวานได้สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับหรือว่าสงสัยว่าจะเป็นเบาหวานสามารถมาทำบัตรเพื่อรับการตรวจได้ที่ตึกภปรชั้นล่างนะครับคลินิกที่ตรวจก็จะมีภปรชั้น 1 คลินิกอายุรกรรมทั่วไปแล้วก็ภปร3นะครับคลินิกอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อ
โรคเบาหวานสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย และเมื่อป่วยเป็นโรคนี้แล้ว ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่จำเป็นต้องควบคุมดูแลรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสม ด้วยการควบคุมอาหาร ร่วมกับการใช้ยาและการออกกำลังกาย เพื่อควบคุมปริมาณของน้ำตาล และไขมันในเส้นเลือด ไม่ให้สูงเกินไป จนเกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆ ตามมาได้ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย